ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญ ทราเวลแมนอีกเช่นเคยคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยางเนาะเนี่ยครับก็คือมันมีแผลทั้งหมด1 2นะครับ3เนี่ยครับแล้วก็คือแผลนี้เนาะ ก็คือที่ผมใช้เป็นแบบสเปรย์ลมครับเป็นน้ำยากันรั่วเนาะคือตอนนี้มันปะไม่อยู่แล้ว ยางที่ผมใช้ก็คือพีลาลี่นะครับ Scorpion Trail 2ทนมากๆเลยนะครับเส้นเนี้ย ผมใช้ไปเที่ยวจนทั่วเลยจนมันไม่ไหวแล้วเนาะ เนี่ยครับวันนี้ก็ได้เลิกเปลี่ยน ผมจะเปลี่ยนเป็นยางบั้งผมไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ต้องลองดูแต่เนี้ยสภาพคือแบบมันไม่ไหวแล้วครับ แตกลายงาผ่านการใช้งานมาเยอะส่วนอันนี้คือ แตกแบบแยะเห็นซี่ลวดเลยนะ เนี่ย อาการหนักมากๆ วันนี้ได้เลิกเปลี่ยนสักทีครับ ถ้าท่านสังเกตดูนะครับอันนี้ก็คือตัวที่น้ำยาเนี่ยมันดันออกคือมันปะไม่ไหวแล้วเนาะ ถ้าเราฟังดีๆมันจะมีเสียงลมอยู่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือแบบมันมีอากาศดันออกเนาะมันถึงเกิดฟองอากาศนะครับ ยางเส้นนี้ก็คือ150 70 17ครับ Scorpion Trail 2ผมก็ถือว่าผมก็ใช้จนแบบคุ้มแล้วครับ เส้นนี้นี่ผมจำไม่ได้ว่าปีอะไรนะน่าจะประมาณ19หรือ20เนี่ยแหละครับ ใส่ยางลายสปอร์ตก็ลองใส่มาแล้วนะครับยาง touring ก็ใส่มาแล้ววันนี้เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นแบบยางแบบลายบั้งนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใส่แล้วมันจะเป็นยังไงเนาะผมเคยจะใส่ลายแบบธรรมดานะครับ ลายบั้งอันเนี้ยผมก็คิดว่ามันเป็นเหมือนแบบพวก รถแนว touring แบบรุ่นใหญ่ๆเขาจะใส่กันนะครับ ว่า
แกวฟัง
ขั้นตอนแรกเราก็คลายน็อตที่ล้อทุกตัวเลยนะครับ
ใส่อบฟางเลยแล้ว
ไม่ใช่เหรอได้ ได้เสมอเลยครับฝั่ง
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอพี่
คลายแกนล้อใช้ประแจเบอร์ 17 กับเบอร์ 24 คลายตัวตั้งโซ่ใช้ประแจเบอร์ 14 กับเบอร์ 12
ไป ร้านไหนดี
การดูแลบำรุงรักษารถเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเราก็ทำเองได้ครับ คลายน็อตตัวเมียเบอร์ 24 ครับ แล้วก็ดึงแกนล้อออกเลย
600 250พร้อมส่ง เอายางไปปะแล้วนะต้องปะเลยเหรอลูกยางนะ บังหน้า
ดึงโซ่ให้ออกจากสเตอร์แล้วก็ดึงล้อออกได้ครับ
ได้หมดแหละ แล้วแต่ขวัญ คุยขโมงบ่าย2 โมง
จากนั้นเราก็ดึงดุมสเตอร์ออกครับ แล้วก็เอายางกันกระชากนะครับ ออกจากล้อเลย เสร็จแล้วเราก็เอาล้อหลังไปเปลี่ยนยางกันครับ เนื่องจากล้อของ CBR นะครับ มันเป็นล้อใหญ่เนาะก็คือร้านทั่วไปเขาไม่ค่อยรับนะ ผมก็คือไปร้านรถยนต์นะครับ ที่เขารับเปลี่ยนยางรถยนต์
ที่เราเห็นว่าเป็นน้ำน้ำนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ มันก็คือเป็นตัวน้ำยาแบบที่ว่ากันรั่วแหละครับ อันนี้ก็คือมีรอยปะสตรีมาหนึ่งรอยแล้ว เนี่ยครับ แต่เราก็ถือว่าใช้คุ้มค่าแหละครับ โอ้ปี 18 ใช้มาได้ไงขนาดนี้ปีนี้ 2023 นะครับ สุดยอดจริงๆ
จากนั้นผมก็เอายางมือสองเส้นใหม่ใส่ไปนะครับ ผมหมดไป100 บาทครับ ยางหลัง
เดี๋ยวเราไปใส่ล้อกัน
ก่อนที่เราจะใส่ล้อหลังนะครับ เราก็หาเหล็กแบนๆนะครับ ก็คือง้างให้ผ้าเบรกมันอ้าสุดนะครับ เวลาเราใส่มันจะได้ใส่ง่าย เพราะว่าถ้าเราไม่ง้างผ้าเบรกครับ เวลาใส่ใส่ยากมากๆ ดีไม่ดีใส่ไม่ได้เลย เสียเวลาอีก โดยเฉพาะมือใหม่แบบผมล่ะครับ จากนั้นเราก็ใส่ยางกันสะบัดเข้าไปที่ดุมล้อครับ แล้วก็เอาดุมสเตอร์ครับใส่เข้าไปที่ล้อเลย แล้วก็ใส่บูทล้อทั้งสองด้านเลยครับ
คุณจันทรครับคุณจันทรอยู่ไหมครับ คุณจันทรทานอะไรครับ
แล้วก็เอาล้อใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับก็คือตอนเวลาใส่เนี่ยเราก็ต้องดูผ้าเบรกด้วยถ้าผ้าเบรกมันเลื่อนออกมานะครับเราก็จะใส่ไม่ได้ถ้าเราฝืนใส่ไปก็คือใส่ผิดนะครับ
ยัง โอ้นี่สวยวะ กูอีก
เราก็เสียบแกนล้อเข้ากับสวิงอาร์มล้อไว้ก่อนครับ ส่วนตัวของผมนะครับก็จะใช้ปลายเท้าเนี่ยงัดล้อขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อให้มันลอยขึ้นแล้วเราถึงจะใส่แกนล้อเข้าไปได้ จากนั้นนะครับเราก็ใช้ค้อนนะค่อยๆต่อให้แกนล้อเข้าไปครับ แล้วเราก็หมุนน็อตตัวเมียเบอร์ 24 นะครับขันไว้ก่อนยังไม่ต้องขันแน่นนะ เนื่องจากโซ่เส้นนี้ครับเป็นโซ่ที่ผมเปลี่ยนใหม่เนาะก็คือรอบที่แล้วผมตัดพลาดนะครับก็คือมันตึงไปนิดนึงผมก็ใช้เทคนิคแบบบ้านๆนะครับอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องก็คือผมใช้วิธีแบบเหมือนล้อรถจักรยานนะครับสมัยก่อนเนาะใช้วิธีแบบจักรยานเลยพูดง่ายๆก็คือหมุนล้อกลับหลังนะครับให้โซ่กับสเตอร์มันเข้าที่นะครับถ้าเราเห็นล้อมันเอียงไม่เท่ากันนะครับเราก็ใช้มือตบที่ล้อเบาๆนะครับให้มันเข้าที่เข้าทาง จากนั้นเราก็ใช้ประแจเบอร์ 17 กับเบอร์ 24 ขันแกนน็อตล้อครับ ผมก็ต้องบอกว่าการซ่อมรถการดูแลรักษาเนี่ยผมเองก็ไม่ใช่ว่าเก่งอะไรนะครับเบื้องหลังคลิปนี่ก็คือผมทำผิดทำถูกนะครับลองผิดลองถูกเนาะวิธีที่ผมทำนะครับอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% เนาะถ้าผมทำผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ขันน็อตตัวเมียเบอร์ 12 กับเบอร์ 14 นะครับที่อยู่ท้ายสวิงอาร์มให้มันแน่นนะครับตั้งให้มันเท่ากัน cbr 300 นะครับก็คือภายในช่องแกนล้อนะครับมันจะมีขีดๆนะครับเราก็ดูขีดๆเป็นหลักตัวผมเองผมก็ทำตามแบบฉบับคนทำไม่ค่อยเป็นนะครับ จากนั้นก็ขันแกนน็อตล้อให้แน่นนะครับ ล้อหลังเสร็จแล้วนะครับเราก็ยกรถลงจากสแตนเพื่อที่จะถอดล้อหน้าต่อไปครับ ต่อที่ล้อหน้าเลยครับ ผมก็ใช้ตัวทีเบอร์ 12 ขันน็อตออกตัวนึงก่อนครับ เนื่องจากผมไม่มีสแตนล้อหน้าผมก็ใช้วิธีแบบบ้านๆเลยก็คือเอาอิฐบล็อกนะครับเอามารองใต้ท่อเอาไว้เลยแค่นี้ล้อก็จะลอยแล้วครับ ใช้ค้อนตอกที่แกนล้อแล้วดึงแกนล้อออกเลยครับ
ผมเอายางหน้ามือสองมานะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะรั่วหรือเปล่าแต่ผมก็ปาด steam ไปเลยครับผม อุ่นใจกว่าเนาะเวลาเราเดินทางแบบยาวๆเลยเมื่อกี้ผมไปถอดล้อหน้ามานะครับแล้วผมก็เอามาใส่ที่ร้านแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่ล้อที่เดิมก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วครับ ได้แล้วนะครับ เนี่ยครับเป็นยางบั้งเนาะ ผมก็ไม่เคยว่ามันจะokหรือเปล่า เอาไว้เพื่อสต็อก ขัดสนจริงๆช่วยได้
ไปขวัญเตรียมตัว เสร็จนี่มึงเอาปี๊บมา โอ้กองนี้ก็พอแล้วเนี่ยตัวนึงอ่ะ ดีนะแม่ ไก่อบฟัง โอ้ย อากาศเย็น เมื่อคืนนี่โอ้โคตรเย็นเลย
อย่าบอกนะเมื่อคืนพี่เปิดแอร์นอนอ่ะ
ไม่เปิดแล้ว
โอ้โหถ้าเปิดแอร์ก็ยอม ผมก็ยอมพี่แล้ว
เปิดแอร์นอน เปิดแอร์นอนก็ตัดไว้อยู่ดีอะ
โอ้ พี่วางลง
ทำไม
ผมยังไม่ได้แหกไอ้ นี้
ดันตัวผ้าเบรกให้กว้างขึ้นเวลาใส่ล้อมันจะใส่ง่ายนะครับ
บีบดิบีบครับบีบเบรกดิ
CBR จะไปวิบากแล้ว
อ๋ออะไรร่วงอ่ะ
บูทครับ อ๋อลมได้วะ บูทมันร่วง
มันก็ดูหินคุกเลยหรือวะ
ไม่เคยอะพี่มันจะโอเคไหมเนี่ย
รู้มึงเหรอ
ใส่น็อตเบอร์ 12 เพื่อยึดแกนล้อไว้ครับ
CBR ทางเรียบโดนหวานเจี๊ยบในทางฝุ่น
จากนั้นเราก็ใส่น็อตตัวเมียเบอร์ 19 นะครับ แล้วก็ขันให้แน่นเพื่อยึดแกนล้อเอาไว้นะครับ สาเหตุที่ผมถอดล้อเอาไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับ หลายคนก็คิดว่าทำไมต้องมานั่งถอดเองเนาะ เนื่องจาก cbr 300 นะครับ มันเป็นรถค่อนข้างใหญ่เนาะ ร้านมอเตอร์ไซค์เล็กๆส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยจะรับอะครับ ถ้าไปถอดที่ร้านนะครับ ก็ประมาณ 500 บวกๆนะครับ แต่ถ้าเราถอดล้อเอาไปเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ก็คือเส้นละ100เอง เป็นวิธีการประหยัดงบสำหรับคนงบน้อยมีงบจำกัดจริงๆนะครับ และแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ก็คือล้อหน้าของ cbr 300 นะครับ หลังจากที่ได้ใส่เป็นลายบั้งแล้ว โดยรวมก็ประมาณนี้แหละครับ ผมก็คิดว่าทางฝุ่นได้ทางเรียบได้นะครับ ไปไหนก็คิดว่าokเลยสำหรับคนชอบเดินทางนะครับ ดอกแบบหนาๆลึกๆเลยครับ ส่วนจะดีหรือไม่ดีก็ต้องไปลองใช้งานดูก่อนเนาะ ถ้าไม่ดีเราก็ค่อยถอดออกก็ได้
ยางหลังของผมรั่วนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นยางมือสองเนาะ อันนี้ก็คือบริดสโตนนะครับ 150 70 17 แบทแลคนะครับ แอดเวนเจอร์ นี่ครับ อันนี้ก็คือดอกหนาๆลึกๆเลยนะครับ เนี่ย ก็คือผมไม่ได้เน้นซิ่งเน้นอะไรนะครับ เพราะว่าผมเน้นขี่ทำงานทุกวันยางมันก็ต้องเน้นหนาเน้นอะไรแบบเป็นพิเศษนะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าดีเลยเป็นมือสองเนาะ สาเหตุที่ผมเลือกใช้มือสองนะครับ ก็คือได้ลองทุกๆยี่ห้อเนาะว่าอันไหนมันดีหรือไม่ดี ถ้าเรารู้ว่าอันไหนดีแล้วเราค่อยเปลี่ยนเป็นมือหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ผมก็ถือว่าดีนะแบทแลคเนี่ย แบทแลคนี่ก็คือดีอย่างก็คือของบริดสโตนเนี่ย คือไม่มียางไทยไม่มียางอื่นๆนะครับ แต่เป็นแบบญี่ปุ่น 100% เลย ราคามันถึงแพงนะครับ เนี่ยก็ถือว่าokนะ จากเท่าที่ผมเอาไปทดลองใช้ทำงานใช้ขี่ในชีวิตประจำวันนะครับ บริดสโตนแบทแลครุ่นแอดเวนเจอร์เนี่ยถือว่าดีเลย ส่วนยางหน้าเนี่ยครับลายบั้งเนาะก็ผมก็ถือว่าดี ก็คือสามารถทางฝุ่นทางอะไรได้นะครับ แต่ก็คือทางเรียบมันอาจจะไม่ได้ดี 100% แต่ก็คือมันเหมือนกับครึ่งๆนะครับ ทางเรียบก็ได้ทางฝุ่นก็ได้ แต่บริดสโตนแบทแลคเนี่ยผมเคยเอาไปลุยที่ภูขัดมาแล้วนะครับ ถือว่าดี ดูยางหลังไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูยางหน้ากัน เนี่ยครับผลสุดท้ายผมก็ถอดออกนะ ยางพีลาลี่สกอร์เปียน แดลลี่นะครับ ปี 22 ด้วย ก็สภาพยังดีเลยครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเนาะ เนี่ยครับผลสุดท้ายผมก็ใส่ยางเดิมไปก่อน เดี๋ยวถ้ามียางลายใหม่ผมก็ค่อยใส่นะครับ ก็คือมันก็ยังพอใช้ได้ อันนี้มันก็แล้วแต่คนชอบแล้วครับ ถ้าอันนี้ไปลุยทางฝุ่นนี่ถือว่าดีเลย ดอกหนาปึกครับ แต่ส่วนตัวผมชอบใช้แนวแบบพวกอย่างนี้มากกว่า เรื่องยางเนี่ยนะครับ มันก็แล้วแต่คนใช้เนาะไม่ใช่ว่ายางไม่ดีนะครับ ยางปีใหม่แท้ๆแต่ส่วนตัวผมชอบแบบลายธรรมดานะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย